สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดีหลายคนเป็นคนที่มีเสน่ห์และเข้ากับคนง่าย ก่อนที่คุณจะมีธุรกิจเป็นของตนเอง คุณสามารถทำงานประจำแบบคนปกติทั่วไปได้ดีมากๆ เพราะคุณเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย สามารถทำงานประจำได้ไปตลอดชีวิต และบางคนคุณทำงานประจำก็เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก่อนที่จะไปเป็นเจ้าของกิจการต่อไป งานที่เหมาะกับคุณก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับเซลล์ การขายเป็นพนักงานประจำ ซึ่งคุณจะสามารถทำมันได้ดีเกือบทุกอาชีพ และเมื่อคุณอยู่ถึงจุดจุดหนึ่ง คุณคิดว่าคุณพร้อมแล้ว คุณก็จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นผู้บริหารในระดับสูงกว่านั้นก็ได้ คุณเหมาะกับงานที่ต้องใช้ไอเดีย คุณเป็นคนใช้ความคิดที่ดีมากกว่าคนวันอื่น มีไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงาน อาชีพที่โดดเด่น อาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับแฟชั่นเสื้อผ้าของสวยงามเครื่องประดับ อาชีพเกี่ยวกับดาราการแสดงก็เหมาะกับคุณเช่นเดียวกัน